ตึกที่จะขายเลขที่ เก้าสิบหก ซอยรามคำแหง ห้าสิบแปดทับสี่ เป็นอาคารสี่ชั้นห้องหัวมุม มีทางเชื่อมไปซอย ห้าสิบแปดทับสาม ตึกทั้งหมด สี่ชั้น มีดาดฟ้า ปากซอยห่างจากตัวตึก หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร โดยประมาณ ปากซอยทั้งสองซอยเป็นสถานีรถไฟฟ้า ใต้ดิน สายศูนย์วัฒนธรรม มีนบุรี แล้วก็เป็นสถานีอินเตอร์เชนจ์ของโมโนเรลสายสีเหลือง ลาดพร้าว ปากน้ำครับ ตึกมีทั้งหมดรวมชั้นลอยสี่ชั้น รวมดาดฟ้าอีกชั้นหนึ่งนะครับ ด้านหน้าทำเป็นร้านอาหาร ขายชุมชนในย่านนี้ ด้านข้างตึกสามารถจอดรถได้ฝั่งละสองคัน รวมทั้งหมดสี่คัน ส่วนด้านหน้าตึกจอดได้อีกหนึ่งคัน รวมแล้วห้าคัน เป็นอาคารสี่ชั้น มีทั้งหมดสิบห้องนอน แต่ละห้องมีห้องน้ำในตัว แยกมิเตอร์น้ำไฟของแต่ละห้องเรียบร้อย ด้านหน้าตึกเป็นร้านอาหาร มีประตูด้านหลังแยกต่างหาก สำหรับผู้เช่าไม่รวมกับทางด้านหน้า บันไดเป็นบันไดกลาง แต่ละชั้นบันไดสามารถแยกไปแต่ละชั้น โดยไม่รวมกัน นี่คือส่วนของร้านอาหารชั้นล่าง พื้นที่โดยประมาณ หกคูณสี่ ยี่สิบ กว่าตารางเมตรนะครับ ยี่สิบสี่ ตารางเมตร มีหนึ่งห้องน้ำต่างหาก ต่อจากห้องร้านอาหารก็คืออีกหนึ่งห้อง ซึ่งสามารถแยกเป็นห้องได้ ปิดประตูหรือจะกั้น ในนั้นจะมีอีกหนึ่งห้องน้ำ พื้นที่โดยประมาณ สิบหก ตารางเมตร นี่คือหนึ่งห้องน้ำนะครับ ครัวจะอยู่ตรงชานด้านหน้า มาคือห้องชะล้างเป็นส่วนกลาง ก็จะมีซิงค์น้ำปกติจะมีเครื่องซักผ้าซึ่งเราถอดออกไปละ นี่คือแท้งน้ำ มีเครื่องปั๊มน้ำสองตัว นี่คือบันไดส่วนกลาง นี่คือบันไดขึ้นชั้นลอย ชั้นลอยมีสองห้องนอน นี่ ห้องนอนที่หนึ่ง สิบหกตารางเมตรโดยประมาณ หนึ่งห้องน้ำ มีมิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟ ห้องนอนที่สอง ก็สิบหกตารางเมตรเต็มๆ พร้อมห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง บันไดกลางที่จะขึ้นไป ชั้นสอง สาม และดาดฟ้า เรากำลังจะขึ้นมาชั้นสอง ชั้นสองมีสองห้องนอนครับ ห้องนอนที่หนึ่ง กับพื้นที่โดยประมาณสิบหกตารางเมตร หนึ่งห้องน้ำ ห้องนอนที่สอง ห้องนี้จะเล็กหน่อยก็ประมาณสิบสี่ตารางเมตร มีหนึ่งห้องน้ำเช่นกัน นี่คือทางที่เราขึ้นมาเมื่อสักครู่ จากชั้นสองเราจะขึ้นบันไดกลาง เพื่อจะไปชั้นสาม นี่คือทางขึ้นชั้นสาม ชั้นสามจะมีทั้งหมดสี่ห้องนอน นี่คือห้องนอนที่หนึ่ง เปิดให้ดูไม่ได้เพราะเขาล็อกไว้ ก็พื้นที่ก็จะประมาณ สิบสี่ตารางเมตร ห้องนอนที่สอง ก็โดยประมาณใกล้เคียงกัน นี่น่าจะสิบหกตารางเมตรได้ เพราะเต็มพื้นที่พร้อมกับมีห้องน้ำในตัวนะครับ นี่คือห้องนอนที่ สาม ก็โดยประมาณสิบหกตารางเมตรเช่นกัน พร้อมกับหนึ่งห้องน้ำ มาดูห้องน้ำที่สี่ ก็เช่นกัน สิบหกตารางเมตร พร้อมห้องน้ำในตัว นี่คือทางขึ้นชั้นดาดฟ้าครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นชั้นดาดฟ้า ขึ้นมาแล้วชั้นดาดฟ้านะครับ มีหนึ่งห้องนอน นี่จะเป็นห้องใหญ่คิดว่าโดยประมาณ สิบแปด ตารางเมตร แล้วจากประตูห้องนอนก็ออกมาก็จะเป็นชานดาดฟ้า เป็นที่ตากเสื้อผ้าชะล้างอะไรได้นะครับ สันทนาการได้ นะคือปากซอย ห้าสิบแปดทับสี่ และนี่คือหัวมุมซอยเชื่อม ห้าสิบแปดทับสาม หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ด้านปากซอยคือสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินกับโมโนเรล สายสีเหลืองครับ พื้นที่ดาดฟ้าใช้สอยก็ประมาณ หกคูณสี่ หก สี่ ยี่สิบสี่ ตารางเมตรครับ